สวัสดีค่ะ เราคงจะเคยเห็นนกนางแอ่นกันมาบ้างแล้วนะคะ นกนางแอ่นที่เราเห็นบินไปมาตามทุ่งนาเหล่านี้ สร้างรังอยู่ที่ไหน มีวิธีการสร้างรังอย่างไร เราไปดูพฤติกรรมการสร้างรังของนกนางแอ่นด้วยกัน จากวิดีทัศน์ต่อไปนี้ค่ะ
เราสามารถพบเห็นรังนกนางแอ่นได้ตามชายคาบ้านในช่วงที่อากาศอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิ นกนางแอ่นสร้างรังของพวกมันอย่างไร นกนางแอ่นมาที่นาข้าวก่อนช่วงฤดูปลูกข้าว พวกมันกำลังเก็บอะไรบางอย่าง นกนางแอ่นกำลังเก็บหญ้าแห้งและโคลน นกนางแอ่นสร้างรังด้วยหญ้าแห้งและโคลน ในวันแรกส่วนที่เป็นสีดำและเปียกคือสิ่งที่นกนางแอ่นสร้างขึ้น ในวันที่สองนกนางแอ่นยังคงพอกโคลนลงไป ในวันที่สี่ความสูงของรังเกือบจะขึ้นไปถึงหลังคาแล้ว และในวันที่หกโคลนแห้งและรังก็เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเราสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในรัง นกนางแอ่นตัวหนึ่งกำลังนั่งนิ่งอยู่ในรัง เมื่อเราแอบดูด้านในของรังในช่วงที่พ่อแม่นกไม่อยู่ก็ได้พบไข่หลายฟอง นกนางแอ่นตัวเมียวางไข่แล้ว
ท่านผู้ชมลองสังเกตในบริเวณบ้านของเราดูบ้างก็ได้นะคะ ว่ามีรังนกอยู่บ้างหรือเปล่า และท่านผู้ชมคิดว่านกเหล่านี้มีประโยชน์หรือโทษอย่างไรบ้าง เราควรจะอนุรักษ์ไว้หรือไม่คะ สวัสดีค่ะ